บ้างเนาะคิดถึงคิดถึงก็เลย ลองทักมาคุยกันนะครับว่างๆนะครับแต่เรื่องเงินขอร้องนะครับตอนนี้ก็เดือดร้อนอยู่ครับยังไม่มีตังค์ให้เลยนะครับวู้โคตรได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากจริงนะครับ สวัสดีนะครับชาว YouTube ด้วยนะครับแล้วชาวเพจทุกคนด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะตอนนี้ฮะหน้าฝนกันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หดหู่เหลือเกินไม่ค่อยได้ออกไปไหนนะก็พยายามเต็มที่นะฮะช่วงนี้ก็โปรโมชั่นนะครับที่ร้านตัดผมนะครับพี่ร้านตัดผม M Barber นะฮะอยู่ในซอยจิรคามนะครับพี่นะใครมาก็อย่าลืมมาตัดได้นะครับเพราะว่าตัดผมแล้วแถมไข่ไปด้วยนะครับว่างๆก็มานะครับพี่อย่าลืมมาไม่มาเอ้ยอย่าลืมมานะครับสวัสดีครับสวัสดี YouTube ด้วยนะครับสวัสดีเพจด้วยเพจหนึ่งร้อยเจ็ดคนแล้วนะครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ อะไรเนี่ยนนฝนตกน้ำแข็งอ๋อนนนนฝนตก
ที่นอนฝนตก
ฝนตกแห้งเหรอครับระวังครับพี่ระวังหาเชือกมามัดบ้านไว้นะครับระวังปลิวนะครับพี่
ฝนตกน้ำ น้ำแห้ง ฝนตกน้ำแห้งเกี่ยวอะไร
<laughs> ฝนตกน้ำแห้งคืออะไร
จุกะ จุกะพะโล
หวัดดีนะครับ ชาวเขมรด้วยนะครับหวัดดีด้วยนะครับผมก็พยายามจะอ่านอยู่ครับมันอ่านไม่ออกจริงๆครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่เอ็มอยู่อำเภอไหนอำเภอในเมืองเลยนะครับน้องอำเภอในเมืองนะอย่าลืมมาตัดผมนะครับถ้าผ่านซอยจินตคามพี่อยู่ตรงกลางซอยนะครับผม ครับโคตรได้ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีไมค์ สดเลยเหรอครับโอ้ยังยังครับ
ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์สดเฟซเหรอครับไลฟ์อยู่ครับ
ไม่ไลฟ์สด ไลฟ์อยู่ครับพี่ไลฟ์ทั้งสองอย่างนะครับถ้าผมขึ้นเฟซหรือขึ้น YouTube ผมไลฟ์ทั้งสองตัวนะครับนะฮะผมก็เลยลองอะไรใหม่ๆเฉยๆนะมีคำถามอะไรไหมเนาะอยากอยากถามกันเนาะชอบไหมเนาะ อี พี ที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเจ้าของร้านน่ารักมากผมบอกเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวปัญญานะครับซี่โครงนี่แทบเท่าแขนนะครับบอกตรงใหญ่มากนะครับทั้งสวยด้วยนะครับเจ้าของร้านนะครับอย่าลืมไปแวะทานด้วยกันนะด้วยนะครับลองไปดูกันนะครับ ไปถัดฟรีไหมอย่าฟรีเลยพี่แถมไข่ครับน้องแถมไข่ดีกว่าครับ แถมไข่ให้กันนะครับนะครับ สงอะไรนะ
แถมไก่นึ่งเกลือได้ไหม
สงครามอะไรไง สงครามฝนตกปล่อยๆสารคามเหรอครับสารคาม
สารคาม
โทษทีพูดพูดพูดตื่นเต้นหน่อยสารคามฝนตกปล่อยๆนะครับ YouTube ระมัดระวังด้วยนะเฟซพี่ชื่ออะไรเดี๋ยวดูที่เพจก็ได้นะครับร้านตัดผมอยู่แถวไหนอยู่ซอยจิรคามนะครับกลางซอยจิรคามนะพี่อยู่แถวอุดรข้างๆกับราชภัฏอุดรธานีไม่ใช่ราชภัฏสามพร้าวนะฮะราชภัฏในเมืองนะครับฉีดวัคซีนยังยังครับรอก่อนพี่รอก่อนกลัวอยู่ เพราะว่าผมน้ำหนักตัวเยอะเนาะนิดนึงครับผม เอฟ ซี สปป.ลาวสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยทางลาวเป็นยังไงบ้างครับผมเขมรสวัสดีว่ายังไงเนาะใครรู้ใครรู้ว่า ภาษาเขมรสวัสดีว่าอะไรนะครับซินเจ้าครับเวียดนามสวัสดีครับซินเจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับชาวเวียดนามทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี เซียน เซียนบิ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับเซียนบิ๊กด้วยนะครับช่วงนี้เซียนบิ๊กก็ฟันกำไรเยอะแยะไปเลยนะฮะผมว่างมาดูพระกับพี่หน่อยนะกันเนอะยังไง <laughs> นะครับ นี่ครับแล้วก็ชอบ อี พี ไหมที่ถ่ายทำไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะ มีร้านไหนเนี่ยแนะนำผมเข้ามาได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวดูถ้าผ่านจังหวะเดือนตุลานี้มีข่าวจะมาบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวรอฟังว่าอะไรเดี๋ยวรอให้คนสักร้อยยี่สิบก่อนเดี๋ยวมีข่าวให้มาบอกนะฮะถ้าไปตัดผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมได้ครับยินดีครับ ไม่ไม่กัดครับผมผมฉีดยาสุนัขแล้วโทษที <laughs> หยอกหยอกฉีดที่อารมณ์ พาผมไม่กล้าฉีด <laughs> ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนดีกว่านะครับ สองดูบล็อกกี่บาทเลยอ๋อถ้าเป็นเด็กนะครับเรามีแค่ราคากลางคือเด็กหนึ่งร้อยบาทเอ้ยไม่ใช่เด็กเด็กแค่หกสิบบาทนะครับแล้วก็ช่างกลช่างกลอาชีวะอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับไข่สองลูกพวกนี้ไข่สองลูกนะครับเด็กหกสิบบาทกับแปดสิบบาทนักศึกษานะครับเป็นพวกไอ้พวกอาชีวะพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ ไข่สองลูกนะครับให้นะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบกับแปดสิบส่วนผู้ใหญ่ไข่สามลูกนะฮะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทได้ทุกทรงเลยนะฮะไม่ได้เก็บอะไรเพิ่มเติมต่างๆนะครับนะครับ ไอ้เจ้ากล้ากินจูวอช่วงนี้ยังนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ ให้ลิมบิสกิตอะไรมันออกไปก่อนนะฮะใช่ไหมใช่ลิมบิสกิตไหม
มั่ว มั่ว
<laughs> พี่เอ็มกินไข่เป็ด ตัวให้ดูหน่อยโอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนครับเดี๋ยวหาก่อน นะครับเจอเพจเพจพูดด้วย ทูบอกโคตรได้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
ยังไม่รู้จักซอยจุ
นี่เมื่อไหร่จะตัดซอยจุเดี๋ยวรอให้ไอ้ตัวนี้มันหายไปก่อนเนาะไอ้โรคที่วัวเป็นอยู่เพราะตอนนี้คือก็หนักเหมือนกันทางพวกหลายๆคนก็ยังไม่ได้จัดเนาะเอาง่ายแต่ว่าตอนนี้รอไปก่อนนิดนึงตอนนี้เดี๋ยวหาเมนูอะไรใหม่ๆให้แล้วก็ที่สำคัญคือร้านบางร้านเนี่ยเขาให้รีวิวแล้วตอนนี้คือเราก็ทำการรีวิวไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็ รอดูว่าผมจะพาไปแซบที่ร้านไหนเพราะร้านในอุดรเยอะมากแล้วก็ร้านต่างจังหวัดเดือนตุลานี้เดือนตุลานี้ฟังนะครับ ผมจะทำการทัวร์นะครับ ผมว่าผมจะขี่รถจากอุดรไปเชียงใหม่นะครับถ้าใครที่ผ่านทางจังหวัดผมจะขึ้น status ให้ดูนะครับว่าผมอยู่จังหวัดไหนบ้างแล้วที่เพจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ทุกคิดชอบตรงที่กินน้ำเก๊กฮวยอู้โคตรได้ขอบคุณมากครับ พี่ พี่เอ็มได้ข่าวลุงพลไหมครับอันนั้นขอไม่ยุ่งด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมก็งงอยู่นะครับ ผมเห็นพี่กินจูผมหิวเลยโอ้ขอบคุณมากนะครับน้องขอบคุณมากจริงๆนะครับช่วงนี้ก็อากาศฝนตกเนาะเก็บเนื้อเก็บตัวก่อนตอนนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับนะฮะออกไปไหนก็ใส่แมสนะครับดูแลตัวเองผมเป็นห่วงทุกคนด้วยนะครับรณรงค์ตรงนี้นะแล้วก็บอลยูโรนะครับ ผมก็เปิดเผยครับผมเชียร์อังกฤษนะครับมีใครเชียร์อังกฤษกดหนึ่งนะครับ ได้เข้ารอบหรือเปล่าวะอังกฤษไม่รู้ เดี๋ยวแป๊บนึงดูดิ ครับผม
สวัสดีครับพี่
อ้าวอยากรู้กันว่าใครเชียร์ทีมไหนบ้างเป็นพิเศษนะฮะโชว์กินวาซาบิกับ ปลาแซลมอนหน่อยโอ้เดี๋ยวจัดให้นะครับ ลูกพี่ เอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณนะฮะ นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
น้องจ่าน้องจ่า
น้องจ่าโอ้สวัสดี
ไม่ใช่เออน้องชายจ่านะ
น้องสวัสดีน้องชายจ่านะครับน้องจ่าจ่าคนดังนะครับจ่าพาชิมนะฮะน้องชายนะครับได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวตามพี่ชายไปเรื่อยๆแล้วนะครับว่างๆเดี๋ยวมาตัดผมนะฮะเดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนี่น้องจ่ามาครับบอกเลยอู้เด็ดจริงๆคนนี้เด็กคนนี้ไปไกลแน่ครับรอดูนะครับ เดี๋ยวฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ พี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี YouTube ด้วยนะครับสวัสดีพี่ครับ
หาอย่างมากินให้ดูหน่อย ออกมา
หาอย่างนะครับ สิบกินน้ำส่งมาครับเนี่ยเนี่ย
ไม่มี
<laughs> อย่างช่วงนี้พักอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปฮะอย่าลืมนะฮะ ลงคลิปช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับลองดูพรุ่งนี้นะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะฮะทุกคนรอดูนะครับจริงๆสวัสดีครับพี่เอ็มนะฮะ ผู้คนได้ขอบคุณมากครับผู้บริหารนะฮะ เวลากินเป็นตาแซ่บครับก็อุ้ยขอบคุณครับจริงๆเนี่ยครับเพิ่งรู้ตัวเองว่ากินอร่อยนะฮะเสียงเหมือนลุงตู่เอา
เชียร์ลุงตู่กดเลขอะไรครับ
ครับ
ขำๆไม่มี
กด ไม่มีกดศูนย์ครับกดศูนย์ดีกว่านะครับใครอยากให้ลุงออก
ไม่มีครับ
ใครอยากให้ลุงออกกดหนึ่งครับอยากใครอยากให้ลุงออกกดหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องถามว่าเชียร์ให้ออกหรือเชียร์ให้อยู่ดีกว่า
ครับผมลุงข้างบ้านนะฮะชื่อตู่เหมือนกัน นะครับ
ไปเที่ยวอุบลบ้างเด้อ
โอ้อยากไปอยู่ครับสายใต้อยากไปมากเลยเพราะว่านัด เสียตีพัทยาไว้อยู่
เขาอยู่อุบลเหรอ
อะไร อะไรนะเขาอยู่ทางโซนนั้นไงอยู่ภาคใต้
เขาอยู่อุบล
จุเนื้อหน่อยพี่ครับครับเดี๋ยวจัดให้โอ้ว่ะ
ภาคใต้เหรอ
ไอ้ภาคภาคอีสานตอนตอนใต้โทษทีโทษทีโทษที
งง งงอุบลอยู่ภาคใต้เฉยเลย
นะฮะ
เหมือนรีบอ่ะ
ครับผม สวัสดีครับกดหนึ่งนะครับโอ้ยกดหนึ่งมาแล้วนะครับ สวัสดีด้วยสามสิบแปดคนดูนะฮะโอ้เยอะจัดเยอะจัด วันนี้ YouTube เยอะจัดนะครับ ทำเป็นเล่นนะครับ วันยูครับครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับศึกของบอลยูโรนะฮะช่วงนี้นะฮะผมก็เอาเชียร์ อังกฤษอยู่ตอนนี้อยู่นะครับก็รอดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะต่อไปผมก็หวังหวังแหละว่าให้อังกฤษได้แชมป์สักทีนะฮะโอ้ย อ่ะอยากอยากอยากจะถาม เอฟ ซี ทุกคนนะอยากจะถาม เอฟ ซี ทุกคนว่าตอนเนี้ยในมุมมองของ ของทุกคนเนี่ยอยากให้พี่ทำ challenge อะไรที่แปลกๆอยากให้เขียนคอมเมนต์มากันหน่อย
ต้ม
ต้มเป็ดปลาไหลอีกแล้ว
ต้มเป็ดปลาไหล เออ
<laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
คลิปขี่ คลิปคลิปขี่
โอ้ลาบเป็ดคือเก่าครับพี่ครับผมมาเลเซียครับอะไรนะ
มอไซค์ไปเพชรบูรณ์ทำไมไม่ลงครับ คลิปขี่มอไซค์ไปเพชรบูรณ์ทำไมไม่ลงครับ
ลงอยู่นะครับแต่ว่าด้วยด้วยด้วยคลิปไอตัวอีกตัวนึงแหละครับไฟล์มันหายไปครับผมก็เลยต้องขอทำใหม่ต้องขอโทษน้องคนที่ ได้ออกด้วยเนาะขอโทษทีมที่ที่ไฟล์มันหายเพราะว่าคอมพี่เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ
น้องใครไหมครับ
โอ้หนองคายอยากไปนะครับรอได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไปรีวิวอยู่แถวริมโขงอยู่นะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีมากในช่วงนี้เนาะน้ำกำลังขึ้นเลยฮะหึมๆเลยตอนเนี้ย วันที่หนึ่งสวัสดีครับ ลาบเป็ดน้อยคือเก่าสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้พี่กินจู้หน่อยครับผมเดี๋ยวจัดการให้เอาจระเข้หันมาสักคลิปหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวจัดให้นะครับตอนนี้ก็จระเข้แพงเหลือเกินครับเดี๋ยวในช่วงฉลองสองแสนซับพี่ได้เห็นแน่นอนนะคะ challenge ตัดผมตัวเองทรงแปลกๆเย็ดเข้ ไอ้นี่น่าทำจดไว้เลยจดไว้ เดี๋ยวจดไว้ก่อน เดี๋ยวทำการบ้านก่อนแป๊บนึง
เอากระดานลงมาดิ
เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถาม challenge ก่อน อ่ะ ดูไปยิ้มไปขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากนะครับเก้าแปดสิบเก้าคนดูนะครับสวัสดีด้วยนะครับทุกคนนะครับสวัสดีด้วยนะครับโอ้คนดูเยอะเหมือนกันนะรอบนี้ครับ นะครับโคตรได้ครับกินอะไรก็แซ่บขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากนะครับ YouTube นะครับขอบคุณมากแล้วเพจด้วยนะครับนะฮะ
ดูไปเรายิ้มไป
อ่าส่วนทุกคนก็ถามหาลิซี่วุนนะครับลิซี่วุนไม่ได้อยู่ไหนนะครับอยู่ข้างผมนี่แต่ไม่ค่อยได้ออกนะครับจริงๆช่วงนี้ก็ มุมมวมนิดนึงกล้องแต่ก็สวยเหมือนเดิมครับประทับใจในจิตใจผมอยู่ดีนะครับ ชอบ กินซอยจุครับกลางสระน้ำอืมเอาอยู่เหรอครับมันง่ายไปนะฮะ เมืองเลยหันแน่ยังไง หันแนวยังไง
มึงเลยหันแนวภาษามึงเลย
หันแนวหันแนวคืออะไรเหมือน
ก็ก็มึงเลยพูดหันแนว
หันแนวเหรอโอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เออ
ชอบเวลาพี่กินนะครับขอบคุณมากครับจากอุบลราชธานีนะครับสวัสดีด้วยนะครับนะ สวัสดีครับ พี่ไม่กินจู้เหรอเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่เดี๋ยวรอให้มันอะไรมันดีขึ้นก่อนตอนนี้มันมันมีโรคเข้ามานะครับ
ชอบพี่เวลา
อยากกินเสือร้องไห้เดี๋ยวจัดให้นะครับขอเป็นย่างเนาะพี่ขอเป็นย่างเดี๋ยวผมจัดให้ครับทางเพจนะฮะรับรองว่ารวยแน่นอนฮะจริงๆนะทางเพจเสือร้องไห้นี่ผมถนัดนักฮะ นะฮะ นั่งเครื่องบินซอยจุเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผมไปกรุงเทพเดี๋ยวผมจะเฮ้ยมันให้ห่อขึ้นไปกินได้ไหม ไม่ได้เนาะ โอ้เดี๋ยวไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวผมกินเนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นพารามอเตอร์ได้อยู่นะ <laughs> อยากนั่งอยู่ ได้ไหมถ้าเป็นพารามอเตอร์ตอบผมด้วยนะครับ ยังไม่เคยกินไก่ใต้น้ำให้ดูเลย เฮ้ย ไก่ใต้น้ำเหรออ๋อใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้นะไก่ใต้น้ำที่เราเขียนนะไก่ใต้น้ำ หลามปลาช่อนใส่ ยังไง
น้ำก็ต้องใส่บ้างไม้ไผ่นะครับ
น้ำมะไผ่ต้องขอโทษนะเดี๋ยวผมจะจัดให้อยู่นะครับหลามไม่ไผ่แต่ว่าผมคงกินไม่ได้สนุกเท่าไหร่เพราะผมไม่ค่อยชอบกินปลาแต่ถ้าอร่อยก็จะดีนะครับ
ถ้าสังเกตไม่เห็นกินปลานะครับ
สวัสดีครับจังหวัดไหนครับอยู่อุดรราชธานีนะครับเออุดรอุดรธานีนะครับสวัสดีครับ สายจุนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คั่วกระปอมกระปอมทานไม่ได้นะครับมันน่าจะเป็นสัตว์สงวนนะครับพี่เอาอย่างอื่นครับ นะครับ
สายจูนะครับ
ทาแววสวัสดีครับสวัสดีด้วยนะครับ YouTube นะครับสวัสดีด้วย บ้านพี่มีไก่ชนเปล่า
ย้อนยุคอาหารหน้าโรงเรียน
อืม ผมไม่เออ ความคิดดีฮะย้อนยุคอาหารหน้าโรงเรียนเดี๋ยวผมไปดูฮะที่ดอนบอสโกนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะไม่ได้กินนานละเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเก่าๆทางนู้นนะฮะว่าเป็นยังไง พาราได้ครับพารามอเตอร์ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับรอดูแล้วครับเดี๋ยวถ้าผมมีตังค์เดี๋ยวผมจะขึ้นไปพารามอเตอร์ซอยจุแซ่บๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้คนขับเขากินด้วยนะ ซอยจุนะครับครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันผ่านไปนะฮะ challenge แซลมอนหน่อยครับผม พูดคำว่าโคตรได้ให้ฟังหน่อยโคตรได้ครับคำนี้ใครก็ชอบพูดครับขอบคุณมากนะครับ
ได้สายจุ สายจุ
สวัสดีครับสวัสดีที่เพจด้วยนะครับสวัสดีคนใหม่ที่เข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะก็ตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องของ challenge ที่อยากจะทำนะตอนนี้จดได้ประมาณ สองสาม แล้วมีคนไหนช่วยกันหน่อยครับผมอยากออกความคิดเห็นหน่อยไปลองทำดูเอาที่แบบเรียงลำดับดูแล้วอยากได้ให้คลิปมันแปลกใหม่เนาะ นะครับพี่มี พี่มีพี่มีไก่ชนเปล่า มันสถานที่พี่ยังเลี้ยงไม่ได้ฮะเดี๋ยวรอสักพักก่อนนะครับ ข้ามเม้นโอตายแหละยังเนี่ย
ติดตาม
ติดตามนะโอ้โคตรได้ขอบคุณมากนะครับ ผมมองแต่หุ่นข้างหลัง อ๋อหลานครับ หลาน มันชื่อมันชื่อจิมมี่ฮะเป็นเป็นหุ่นให้หลานอยู่ตอนนี้นะครับก็ดูหลอนๆนิดนึงครับผมก็ยังหลอนเลยบางทีผมปิดไฟแล้วผมก็เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยบางทีนะครับผม <laughs> พี่มี พี่มีถ่ายพยาธิไหมครับเดี๋ยวถ่ายพยาธินะครับ เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวกินให้ดูแหละเดี๋ยวกินให้ดูนะครับ นะฮะจูนั่นแหละแจ๋วแล้วแจ๋วแล้วแจ๋วครับอ๋อครับครับ นะฮะน่ากลัวหุ่นครับมันก็บางทีก็ ก็มีประโยชน์นะครับถ้าสอนตัดผมก็ต้องใช้อะครับนะฮะ
ย่าง ย่างสอง
ทุเรียนเนี่ยทุเรียนตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังทุเรียนเนี่ยก็จะกินหลายครั้งแล้วแต่ลิซี่อุมุลบอกว่า
น้ำหนักตัวเยอะอยู่
น้ำหนักตัวเยอะอยู่ครับตอนนี้กำลังลดได้แล้วตอนนี้ผมลดลงมาเหลือประมาณ เหลือลดมาจากสี่กิโลนะครับตอนนี้นะครับจากร้อยกว่าเหลือสี่ประมาณ ลดไปสี่โลเดี๋ยวต้องลดลงอีกนะช่วงนี้ก็เลยกินผักเน้นผักนิดนึงนะฮะเพื่อรักษาสุขภาพนิดนึงนะฮะ
จัดขั้วหนูนาหน่อย
โอ้เดี๋ยวจัดให้นะครับพวกหนูนานี่ง่ายเลยที่เราเธอเขียนแล้ว เค้กฮวยสองแก้วใหญ่ๆโอ้ เอางั้นเลยเหรอครับเดี๋ยวต้องหา เอฟ ซี มากินด้วยแล้วฮะ challenge นี้นะครับ <laughs> พี่เป็นช่างตัดผมเหรอใช่ครับเป็นช่างตัดผมมานานแล้วฮะ challenge กินน้ำโค้กขวดใหญ่รวดเดียวโอ้อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้สุขภาพนะครับขอขอขออย่างอื่นนะพี่นะขออย่างอื่นนะฮะ ถ่ายให้ดูหน่อยครับถ่ายถ่ายให้ดูอะไรครับพี่ส่งยิ้มนะครับ
สนยิ้ม
ส่งยิ้ม ส่งยิ้มอะไรเนี่ย
สนยิ้ม
ส่งยิ้มนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ภาษาไทยไม่แข็งแรง
พี่เป็นช่างตัดผมเหรอใช่ไหมครับใช่ครับ เป็นช่างตัดผมครับเนี่ยร้านผมอยู่ตรงนี้นะครับ เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีฮะทุกคนนะฮะสวัสดีแปดสิบห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ดคนดูนะฮะถ่ายให้ดูหน่อยถ่ายอะไรเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวไปดูให้ก่อนนะ เนี่ย ดูดิ
ตายแล้ว
ทำคลิปลดความอ้วนก็ก็ตอนนี้ลดอยู่ครับเดี๋ยวนี่นะครับ เดี๋ยวจะบังก่อนแป๊บนึง <laughs> นี่นะฮะ challenge ที่ทุกคนอยากอยากจะให้ลองทำดูนะฮะก็แนะนำเข้ามาได้นะฮะ challenge ที่อยากให้ทำนะเดี๋ยวจะลองไปทำดูเพราะตอนนี้ได้อะไรใหม่ๆเยอะเลยตอนนี้
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยว่าสองแสน sub YouTube เราจะแจกของสัมมนาคุณให้กับ เอฟ ซี เพจละ กี่รางวัลนี้สิบรางวัล
เพจละสิบสิบดีกว่า YouTube YouTube สิบเพจสิบดีกว่าเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์คนละวันเอางี้ถ้าสองแสน sub ผมขออนุญาตแจกเนาะแจกของสมนาคุณให้ เอฟ ซี นะครับก็ให้เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่า คำตอบเป็นยังไงแล้วกดแชร์กดไลค์ไหมนะครับว่ากดคลิปผมเยอะแค่ไหนถ้าคนกดคลิปแชร์คลิปใช่ไหมเข้าไปดูปุ๊บแล้วกด คลิปแชร์เนี่ยแล้วเยอะประมาณ ห้าแชร์อย่างเงี้ยรับไปเลยเดี๋ยวให้ของรางวัลนะฮะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูนะฮะไม่มีนะครับแจกบ้านแจกรถหรือทองคำนะฮะเดี๋ยวแจกอย่างอื่นนะครับ <laughs> นะครับ อ้าวสวัสดีโจ้โลกจำด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับทุกคนนะฮะอย่าลืมไปกด subscribe ให้โจ้โลกจำด้วยนะครับ น้องเป็นตลกนะฮะ ลูกผู้ดีเลยนะครับบอกเลย ขำขันนะครับตอนนี้น้องเขาก็ทำช่องให้ได้ดูนะฮะแต่ผมบอกเลยนะฮะแฟนขาใหญ่มากครับบอกตรงนะครับ
ย่างหมูป่าค่ะ
ครับ
จัดจัดต้มหอยปัง
เดี๋ยวช่วยรับเก๊กฮวยเอาสักสามลังโอ้
ว่าอีสานแน่ค่ะทำไมบอกบอกเข้าไปว่าไม่ค่อยพูด
ได้เลยครับ ที่ไม่ค่อยพูดนะครับเรื่องของ
พ่อเป็นคน
ที่ไม่ค่อยพูดเรื่องภาษาอีสานเพราะว่าอันดับแรกนะครับ ผม ผม เป็นลูกครึ่งนะครับระหว่างอุดรชลบุรีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็เกิดชลบุรีเอ้ยไม่ใช่เกิดที่อีสานไปโตชลบุรีบ้างก็มาอยู่นี่นี่บ้างก็เลยภาษาก็เลยนิดๆหน่อยๆแต่ก็เว้าได้ครับเว้าได้ยูอะไรประมาณเนี้ยแต่หลักๆคือที่ผมไม่ได้พูดภาษาอีสานแค่ผมคลิปบางคลิปที่อยากให้คนภาคกลางเข้าใจแค่นั้นเองว่าเราพูดอะไรมีการสื่อสารมันเกิดขึ้นแค่นั้นเองแต่ผมไม่ได้เป็นคนลืมกำพืชนะครับ นะครับต้องขอบอกเลยหลายคน เม้นมาก็คือว่าเออมึงอย่างนั้นอย่างนั้น
มีเชื้อ มีเชื้อมีเชื้อทางพ่อก็คือทางใต้
ใช่มีทางใต้นะครับ
เป็นคนใต้ก็บอกไปว่าเธอมีเชื้อใต้
นะครับ ต้น ต้นตระกูลอยู่ทางตรังนะฮะอยู่ทางตรังลงทำโรงงานเชือกนะครับแต่ก่อนนะครับปู่ก็เป็นคนจีนเนี่ยแหละครับอพยพมาแล้วครับโอ้เยอะครับจริงๆ
แล้วทางเป็นเป็นสายใต้นะคะเขาก็เลยไม่ค่อยพูดอีสาน
ไม่ได้กินน้ำ สำหรับ YouTube นะครับผมไม่ได้กินเก๊กฮวยทุกวันนะครับโอเคนะพี่กินอะไรเนี่ยกะแลเองเลย
พี่กินกะ กะแลกไก่ไหม
กระแลกไก่คืออะไรครับกระแลกไก่ ผมเข้าใจครับครับขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับสบายดีนะครับ สวัสดีเด้อทางหุ่นเด้อไอ้สปป.ลาวแล้วครับเป็นจังไหนนะเนาะผมอยากไปกินเลือดลาบแปลงอยู่เป็นแต่แซ่บนะฮะอยากเห็นพี่กินกับเมียนะครับโอ้เดี๋ยวจัดให้นะครับ
บ่นอะไร <laughs> เขาบ่นอะไรพี่
<laughs> <laughs> สวัสดีครับสวัสดีปักด้วยนะครับสมัยบวชกันเป็นเณรที่วัดหนองบัวลำพูนะครับจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมถ้าใครไปหาไอ้ถ้าใครไปเล่นแถวนั้นก็ระวังนะครับปักมันชอบไปเล่นไฮโลนะฮะแขนซ้าย แขนซ้ายใช้งานไม่ได้นะครับแต่ไฮโลนี่ดูขาดนะครับตามได้ตามนะครับ สวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พี่ถ้าพี่มีไก่ชนพี่จะขายไหมถ้าสมมติว่า เป็นไก่ที่ดีเนาะส่วนใหญ่ผม ผมก็ชอบนะไก่ชน ถามว่ามีไก่ดีจะขายไหมก็อยากจะขายอยู่นะครับแต่ก็คงจะขายเป็นลูกนะครับคงไม่ขายแม่พันธุ์หรอกครับคงจะได้หาเงินไปเรื่อยๆแหละ ผมชอบพี่ครับ มากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ พี่กินอาหาร
ทางเหนือ
ทางเหนือหน่อยนี่แหละคือพี่อยากคือพี่บอกตรงอาหารทางเหนือผมอยากไปกินมากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นผมเรียนอยู่ม.พายัพอ่ะ ผมติดใจลู่มากจริงๆมันคนชอบกินลู่เลือดมากถ้าใครอยู่ที่เมืองเหนือเนี่ยจะเข้าใจเลยล้ำขนาดบอกเลย อร่อยมากจริง แล้วก็แบบใส่มีกรอบเนาะมีกรอบแบบมีกรอบปุ๊บมีกรอบแล้วก็เลือดหมูโรยใช่ไหมเครื่องในสุกเงี้ยซดโอ้สดแซ่บขนาดข้าวเหนียวจ้ำน้ำพริกกะปิเนี่ยคักเป็นตะหน่ายครับบอกตรงสุดครับแล้วกินกับเหล้าตองนะโห สุดอะจริงๆนะครับหวัดดี หวัดดีครับพี่เอ็มฮะวันนี้มาดูไลฟ์สดเคยดูแต่คลิปซอยจุ <laughs> สะใจมากขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวพี่จัด จุคำใหญ่ๆให้แต่ตอนนี้ให้มันผ่านพ้นไปก่อนตอนนี้มันยังอันตรายอยู่นะครับจริงๆนะ สายผ่านตลอดมาสั้นสวัสดีครับปักนะสายผ่านตลอดนะฮะกินตำบักหุ่งให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ พี่มีไก่ชนแบ่งขายไหม
ก็อ่าน ก็อ่านของของคนอื่นบ้างถ้าไม่อ่านแต่ของคนเดิมเขาเธอฝันเธอ
เอา เอาเหรอ
เออ ก็อ่านดูบ้างดิ
พี่จุคำใหญ่โตให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวรอก่อนเนาะอุบลราชธานีเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะอยากโดนช้อนแกงว่ะโอ้เดี๋ยวเพิ่งโดนนะคนละช่องแล้วครับ ชอบเวลาพี่เอ็ม ตอนซอยจุ ต้มขมเนี่ยอู้ใช่ครับโซแซ่บอะคิดถึงอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ลิซิลมูลห้ามไว้ก่อนนะครับน้ำหนักมันจะขึ้นนะครับ นะฮะไหนใครชอบคลิปล่าสุดนี้ฮะที่ไปกินอะไรนะหม้อไฟอ่ะหม้อไฟอ่ะอะไรวะหม้อไฟ ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอ่ะครับ ไอ้หม้อไฟอะไรนะเธอ
ก็ใส่แอร์พอร์ต
หม้อไฟแอร์พอร์ตนะฮะอย่าลืมไปดูนะฮะโคตรทีเด็ดจริงๆ แฟนผมชอบมากจริงนะฮะบอกเลย พี่ร้านเนื้อสดอยู่ในอุดรซื้อแถวไหนผมแนะนำนะในส่วนตัวของผมผมอยู่แถวบ้านผมก็คือทางออกไปทางหนองบัวนะฮะตรงข้ามนะฮะชื่อเขาชื่อว่าเขียงผู้ใหญ่บ้านนะฮะเขาเปิดตอนเวลาตีสามนะฮะจนถึงสองทุ่มไปซื้อกันได้นะฮะเนื้อเขาสดมากเลยนะฮะจริงๆดิ้นดุบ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 อยู่นะฮะอยากให้พี่กินตับแบบไม่ต้องหั่นอู้ยไม่ได้ครับคำใหญ่เกินอย่างเงี้ยเลย
ชอบเวลา
พี่กินแฮปหมูหน่อยครับแคบหมูเหรอแฮปแฮปหมูโอ้คนนี้มีคนเหนือเลย
กินตำป่าให้ดูหน่อย
พี่อายุเท่าไหร่ยังไม่บอกนะครับ พี่ลวกคันเทนา หนาหนาเด้อพี่โอ้ นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับพรุ่งนี้ พี่เอ็มครับติดตามครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีเพจด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับ โคตรได้ขอบคุณมากครับจริงๆ สวัสดีครับพี่โคตรได้ครับหยอกหยอกหยอกครับไม่เป็นไรครับ
เอฟซีจากอังกฤษครับ
กินข้าวยังครับผมยังครับเอ้ยกินแล้วกินแล้วโทษทีครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่อายุเท่าไหร่เนาะยังยังไม่บอกนะฮะสามสิบกลางๆนะครับ นะครับเบิ้ลสองครับเบิ้ลสองครับครับขอบคุณครับ อยากให้พี่กินยำปูม้าเพจนะครับอยากให้พี่กินยำปูม้าเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาถึงช่วงท้ายแล้วเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนและการดูและการติดตามทุกคนด้วยจริงๆวันนี้ผมออกมาไลฟ์พูดอะไรบางอย่างเนาะเพื่อจะ เช็คดูว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นประโยชน์แล้วก็สนับสนุนผมจะได้ทำคลิปวิดีโอดีๆขึ้นมาขอโทษด้วยที่ บางทีกล้องมันไม่ชัดหรืออะไรต่างๆนะก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็เดี๋ยวรอคลิปแหละครับให้มันดีขึ้นตอนนี้คือ ร้านบางส่วนก็ได้เปิดแล้วได้จะได้ออกมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่าอุดรมีอะไรจังหวัดนี้มีอะไร ทุกคนเวลาผ่านจังหวัดนี้จะได้คิดถึงจะได้มากินนะครับได้ดูคลิปผมเผื่อมีประโยชน์อะไรด้วยเนาะนะครับ อยากให้พี่กินขนมจีนด้วยครับครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับชอบติดตามครับชอบครับขอบคุณมากนะครับก็เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับรักกันชอบกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดรีบลงรีบไป